ลูกห่านออกแล้ว สองหน่วย ตัวเต็ง เสียงมันดังมากเลยแม่ อุ้ยมีความห่วง ห่วงลูก ห่วงลูกมาก
เลย
กี่ตัวนะ
ดูตกยี่สิบ
โอ้ยลูกเป็ด
มันบัง
แล้วทำไมลูกดกจังเลยอ่ะ
ไข่ ไข่ที่หกใบแล้ว
เออ เลี้ยงลูกดี
ตัวนี้เลี้ยงลูกดี
ดูดู ดูความน่ารัก น่ารักของเป็ดน้อย อืม เป็ดน้อยน่ารักจังเลย ผลผลิต ผลผลิตของบ้านนะคะ ไก่ ไก่ ลูกไก่ อ้าว หนีออกแล้ว โอ้ ดูเขาห่วง เขาห่วงลูก เสียงดังจังเลย พามาเที่ยวดูเป็ด มีทุกรุ่นนะครับ ใครอยากได้รุ่นไหน เรามีจำหน่ายทุกรุ่นนะครับ บรรยากาศนะคะ ชัยนาทบ้านเรา เป็ดน้อยผู้น่ารัก เสียงห่านก็ดังเหลือเกิน วันนี้ห่านออกลูก มีเจ็ด มีแปดใบ ฟักออกไปสอง ที่เหลือไม่ยอมฟักแล้ว เดี๋ยวเอาให้ ให้แม่เป็ดฟักต่อนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะออกไหม นี่ลูกเป็ดไซส์นี้ก็ขายนะคะ ปีใหม่ใครอยากได้เป็ด ไปทำกินช่วงวันหยุดปีใหม่ก็สั่งได้นะคะ เรามีทุกรุ่นทุกไซส์นะ เป็ดเทศ โอเค บ๊ายบาย